สวัสดีครับ วันนี้ซื้อมาม่า ซื้อบะหมี่ ซื้อบะหมี่มาให้เด็กชายออกัส ชายออกัสกินบะหมี่ครับ อร่อยไหมครับ เยี่ยม ซดน้ำหน่อยครับ
อืม
ครับออกัสซดน้ำ ซดน้ำหน่อยครับ
เดี๋ยวเราแป๊บนึงครับติด
โอ้โห กินแล้วท่าทางน่าอร่อยเลยนะครับ
นี่ย่ำ
เยี่ยม
ไม่กิน
อืม
ไปอะไรอ่ะตัวนี้
อืมไง
ทิ้งด้วย
ครับ ออกัสซดน้ำ ออกัสกินบะหมี่ นี่ครับ น้ำซุป เอาน้ำซุปด้วยนะไหม
เอาเข้าทีวีผมให้ด้วยครับ
โอเค
ดูม้วนดูม้วนสิ
อืม
ม้วนม้วนม้วนทอร์นาโด
มีม้วนม้วนเหรอ โอ
ทอร์นาโดม้วน
้จะกินทอร์นาโดแบบนั้นได้เหรอ โอ้โห ดูสิครับ อือหือ
อืม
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 อืม ซดน้ำลอง ให้
ทุกคน
ชุ่มคอ ชุ่มคอหน่อย
ต้องเลือกเจอส้มตกใส่น้ำนี้ครับ
เออ
อร่อยมาก
อืม ซดน้ำหน่อยครับ
รสตามหน่อย เห็นผักไหม
อืม เห็นผักไหม โอเค
เห็นบ้างสิ
ไม่ได้ กินเลยครับ
เมื่อกี้ผักมันตบ ติ๊กเลย
<laughs>
โอ้ม้วนดีพี่ทอร์นาโดทอร์นาโดเร็วมาก
อืม
ทอร์นาโดกวาดกวาดพื้นทอร์นาโดกวาดกวาดพื้น
อืมอืม อืม อืม ก็ ถูกใจน้องนะครับ น้องกินได้ อร่อยดี ร้านนี้ อืม สำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับหน่อย
นี่ครับ
โอเค